หลวงปู่ชาท่านเล่าเรื่อง ของท่านเองนะอาตมาได้ยินได้ฟังได้อ่านมาก็ขอเล่าเรื่องอาจารย์ชาหลวงปู่ชา ที่ท่านมรณภาพไปแล้วกระแสปฏิจจสมุปบาทนี่มันไหลเชี่ยว ท่านก็ตกอยู่ในอำนาจของมัน มาถึงอีกจุดหนึ่งวิชาของท่านก็เกิดขึ้น ท่านท่านไม่ได้บอกดอกอาตมารู้เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังรู้เองคือท่านเล่าเรื่องของท่านว่าท่านเดินธุดงค์ไปบวชตั้งสิบกว่าพรรษาแล้วไปอยู่ในวัดหนึ่งก็ไปพบแม่หม้ายคนหนึ่งเข้า เขามาทำบุญ เป็นแม่หม้ายสวยทั้งรวยด้วยแม่หม้ายเนื้อหอม บ่เว้ายัง เว้าแต่ผืนให้ผืนหน้าบ่มีผู้ผ้าเห็ดผ้าสางแล้วเว้าแต่ก็มีแต่แนวดีๆของกินดีๆแนวดีๆเอามาถวายให้ ท่านเล่าว่าในกลางคืนนั้น บ่เห็นยังนั่งสมาธิเดินจงกรมก็เห็นแต่หน้าแม่ห้างแม่หม้ายผู้นั้น ที่นี้วิชาของท่านก็เกิดขึ้น เกิดขึ้น อวิชชา อวิชชามันก็เลยดับไปเมื่อเมื่อวิชามันเกิดขึ้นห่วยว่า สิมาหาเขาอยู่นี่มันสิแล้วสิจบเป็นจักเถื่อบ่ โอ้ยทีนี้เก็บบริขารพายกดพายบาทหนีมันกลางคืนเลย นั่น ท่านรู้ทัน มันรู้ทันอวิชชาตัววิชาเกิดขึ้นอวิชชามันก็พังลงไป ก็เรียกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณแล้วก็เกิดเป็นนามรูปสลายตนะเป็นผัสสะแล้วก็เป็นเวทนาเป็นตัณหาเป็นอุปาทานและทีนี้ท่านก็ตลบคืนมาสู่วิชา วิชาเกิดขึ้น มันก็ ไม่เลยไปสู่ สังขารวิญญาณนามรูปรู้ทันแล้วตัดทันทีหนีกลางคืนเลย มืออื่นเล่าก็สิมาจังหันอีกก็สิเห็นเล่าอีกมืออื่นแห้งสิมักแห้งกว่ามือนี้หนีมันกลางคืนเลยนี่คืออาศัยวิชามันเป็นเรื่องเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ แล้วท่านก็เล่าต่อไปอีกว่า ไปถึงวัดหนึ่ง แม่ขาว แม่ชีสาวก็ดี ดีเย็บผ้าเย็บผ่อนหักสลกบาทให้อะไรต่ออะไรดีเอาใจใส่อุปถัมภ์อุปถัก เอาแล้วบาทนี่กลางคืนก็มาเอาอีกแล้ว บ่เห็นหยังนั่งสมาธิเดินจงกรม คือเห็นแต่หน้าแม่ชีเด้บาท คือเห็นแต่หน้าแม่เขา แสดงว่าอาวิชชา คือความไม่รู้นั่นน่ะ มันมันมัน เกิดขึ้นอย่างรุนแรง วิชาความรู้ที่สั่งสมมามันมาไม่ทันมันรู้แต่ว่าน่ารักน่าเอ็นดู นี่ก็เลยเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารปรุงปรุงจะไปเป็นผัวเขาซะแล้วบาดเนี่ย เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วทีนี้ หลังจากนั้นวิญญาณคือจิตใจมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆน้อมไปอย่างนั้นนามรูปพฤติกรรมแห่งจิต อันเป็นนามและก็บุคลิกภาพพฤติกรรมทางกายต่อมแกลนโปรสเตตอะไรต่างๆมันก็ทำงานทาง physical ทางชีววิทยาของมันขึ้นมามันเป็นอย่างนั้น มันละเอียดนะละเอียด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 บุคลิกภาพทางกายก็เปลี่ยนแปลงมีปฏิกิริยาขึ้นมาตามกฎของธรรมชาติมันละเอียดลึก ถึงป่านนั้นนามรูปเกิดผัสสะคืออารมณ์ บ่เห็นเล่าดอกยามกลางคืน มันมืด หูก็บ่ได้ยินเสียงเล่า แต่ว่าอารมณ์ความคิดสังขารทั้งหลายนั่นนามรูปทั้งหลายปรุงแต่งในใจนี่ สิ่งที่เคยชินที่เรียกว่าอาสวะมาในเรื่องเหล่านี้ มันก็เข้ามาสู่ใจมาเป็นธรรมารมณ์สู่สลายตนะเรียกว่า มโนยตนะ เป็นธรรมารมณ์ ก็เข้ามากระทบใจเป็นผัสสะมโนสัมผัสสัสสาเวทนา กายมาเป็นสัมผัสอารมณ์ทางจิตกลางคืนก็ไม่มืดคือเห็นแต่หน้าเขาบ่ได้ไต่ไฟบ่ได้ส่องไฟฉายเห็น เกิดเวทนาพอใจเป็นสุขครุ่นคิดอ้อยอิงอยู่นี่ก็เกิดตัณหา นอนพอใจสร้างวิมานในอากาศ สิพาเล่าไปเฮ็ดให้ใส่หน้าทำมาหากินมีลูกมีเต้าแน่เท่าโอมาคอยมาบวชไม่ก็ได้ตัวนี่เกิดตัณหาแล้วน่านแจ้งแต่น้ออยากเห็นหน้าเล่าอีกเด้ อยากให้มันแจ้งไวๆนี่เกิดอุปทานขึ้นมา พอปัญญามันเกิดขึ้นทันเรียกว่าวิชามันเกิดขึ้น โห มันบวชดูตัวนี่ หยังมันคือมาคือคือไทยบ้านแท้ แทนที่สิมาภาวนาเบิ่งจิตเจ้าของมันจะไปเบิ่งแต่ก้นเขาอยู่ในบ่อเนี่ยหอบบาตรหอบกลดหอบบริขารไปกลางคืนเลยนี่ท่านดูจิตดูใจของท่านท่านไม่ใช่ไปหาดูแต่ก้นเขา นี่แหละเรียกว่าวิชามันมาทัน เมื่อวิชามันเกิดขึ้นอวิชชาก็ดับ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เรียกว่าอันหนึ่งเกิดขึ้นอันหนึ่งก็ดับไปปัญญาเกิดขึ้น วิชาเกิดขึ้นอวิชชาก็ดับไปสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะนั่นมันละเอียดละเอียดละเอียดพออธิบายปฏิจจสมุปบาทเห็นบ่นั่นลุกขึ้นแล้ว เดินกันละทีนี้ <laughs> มันบ่มวนเด้บาดดิสิบอกให้มันเป็นเรื่องละเอียดออกมากๆจึงเรียกว่ายังเข้าสมุทรสาครไม่มีที่เหยียบยันจึงไม่มีใครอยากจะพูดในเรื่องนี้และก็ไม่พอใจที่จะฟังในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียด ไปเปิดพระไตรปิฎกสลายตนะวรรคสลายตนะสังยุตสังยุตตนิกายเนี่ยไม่มีใครอยากอ่าน พระแห่งบ่อ่าน พูดแต่เรื่องนี้ก็ไม่เข้าใจต้องมาปฏิบัติบัติเอา เรื่องนี้มันไม่สามารถเข้าใจได้แต่เพียงการฟังนอกจากอัจฉริยชนเท่านั้นการพูดกัน ให้เป็นโครงสร้างเป็น structure เรียกว่าเป็นทิวทัศน์แบบ bird's eye view แต่ก็ต้องมาทำนะ ท่านอาจารย์ชาท่านอาจารย์ ไม่เข้าใจเลยว่า เดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ท่านปฏิบัติมันถูก ถูกเป๊ะพอดีเลย ท่านเอาจิตเอาใจเข้าไปวัดเลยพอรู้จักปั๊บขนาดปัดโถ มันบอกเกิดคือพระตัว เนี่ยกูเนี่ย มันคือคือไทยบ้านคือโยมตัวเนี่ยว่าฉันหนีมันเลยกลางคืนหนีแล้วเว้ยบาดเนี่ยว่าฉันอยู่เฮ็ดหยังว่าฉัน อย่างนี้พระพุทธเจ้าว่าเสตุฆาตทำลายสะพานทำลายสะพานที่จะสืบต่อพอจะเห็นอย่าให้มันเห็น พอจะได้ยินอย่าให้มันได้ยินพอจะพูดอย่าให้มันได้พูดกับเขาถ้าจะพูดก็พูดแต่สิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นท่านก็สอนหลายแง่หลายมุมเว้ยว่าจะสิว่าแนวใดนอมาเนี่ย น่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอไปสู่ป่าใดสมาธิที่ยังไม่เคยตั้งมั่นก็ตั้งมั่นสติที่ไม่เคยปรากฏก็ปรากฏแม้จะอยู่ในป่านั้นอดอดอยากอยากด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารขาดแคลนอดอดอยากอยากขาดแคลน ทุกอย่างเธอจงอดจงทนอยู่ในป่านั้นไม่มีอาหารการกินอดอดอยากอยากไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีเครื่องนุ่งห่มแต่สมาธิที่ไม่เกิดมันก็เกิดขึ้น สติที่ไม่เคยปรากฏชัดมันก็ปรากฏขึ้นเธอจงอดทนอยู่ในป่านั้นแหละจะเป็นไปเพื่อความเจริญแก่เธอ เธอไปอาศัยบุคคลใดในฐานะเป็นครูบาเป็นอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรสมาธิที่ไม่เคยตั้งมั่นก็ตั้งมั่นเพราะคำสอนของท่านผู้นั้น สติที่ไม่เคยปรากฏชัดก็ปรากฏชัดขึ้นเพราะคำสอนของท่านผู้นั้น ท่านผู้นั้นเป็นผู้แนะนำเธอ แม้ที่นั่นจะขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารที่อยู่อาศัยปัจจัยเครื่องดำรงชีพเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค อดอดอยากอยากอย่างไรก็ตามเธอจงอดทนอยู่ แม้จะถูกขับไล่หนีจากท่านผู้นั้นเธอก็จงอย่าหนี นั่นเป็นความเจริญของเธอ นี่วนะปปัตถสูตรนะ วนปัทสูตร ถ้าเธอไปอยู่ในป่าใดแม้จะอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มีคนสนับสนุนเครื่องนุ่งห่ม อุดมสมบูรณ์มากไปด้วยอติเรกลาภสติไม่เคยปรากฏชัดมาแต่ก่อนก็ไม่ปรากฏชัด สมาธิที่ไม่เคยตั้งมั่นมันก็ไม่เคยตั้งมั่น มีหนำซ้ำยิ่งจะหวั่นจะไหวเธอนึกได้กลางคืนหนีกลางคืนนึกได้กลางวันหนีกลางวันจากป่านั้น นั่นเป็นไปเพื่อความเจริญของเธอในธรรมวินัยนี้ เธอไปอาศัยบุคคลใดอยู่ตรงนั้นกับครูบาอาจารย์นั้นแม้จะอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะที่อยู่อาศัยสะดวกสบายเสียงสรรเสริญเยินยอมากเลยเอกราชอาหารการกินยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ไม่อดอยากขาดแคลนสะดวกสบายแต่สติที่ไม่เคยปรากฏชัดก็ไม่ปรากฏชัด สมาธิที่ไม่เคยตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นเธอนึกขึ้นมาได้กลางคืนนี้กลางคืนนึกมาได้กลางวันนี้กลางวันนั่นเป็นไปเพื่อความเจริญของเธอนี่ อาตมาก็เลยนึกถึงคำสอนของพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ชา ท่านเห็นว่าไม่เจริญแน่ๆพรุ่งนี้เช้าแม่ขาวคนนี้ก็จะมาให้เห็นหน้าพรุ่งนี้เช้าแม่หม้ายคนนี้ก็จะมาอีก หนีมันกลางคืนซะเลยเอามันปานนั่น นั่นคืออวิชชาเกิดขึ้น มันก็เลยมืดพอวิชาเกิดขึ้นมันก็กำจัดอวิชชาปั๊บเกิดขึ้นกลางคืนมันก็สว่างกลางคืนวิชา แสงไฟสว่างตาแสงแห่งวิชาแห่งปัญญามันสว่างใจ มันเร็วมากนะอาตมาจึงบอกว่าเวลากินข้าวเนี่ย เวลากินข้าวนะตรงนั้นแหละกระแสปฏิจจสมุปบาทเร็วมากเลย ในขณะที่เห็นอาหารตาเห็นอาหารหรือว่าได้กินอาหารเท่านั้นแหละ ผัสสะทางตาก็กระทบทางจมูกก็กระทบทางหูก็กระทบความพอใจเกิดขึ้นทางจิตมันก็กระทบขึ้นมาก็อยากขึ้นมาเป็นตัณหาเป็นอุปทานขึ้นมารุนแรง น่าได้กินแท้ นานพอพอพอพบภาวะเราเป็นผู้กินเราเป็นผู้แซ่บในที่สุดก็ตะกุมตะกามเข้าไปเลยนั่นเป็นตัวภพเป็นตัวชาติตัวกูของกูเกิดขึ้นแล้วเกิดชราหลังจากนั้นก็เกิด มรณะ ชราในที่นี้เป็นหมายถึงความแก่ง่อมของร่างกาย แต่หมายถึงของที่กินอยู่นั่นแหละ เมื่อขณะกินอยู่นั่นมันมีความอร่อยอร่อยเกิดขึ้นนั่นชาติชาติแห่งความอร่อยอร่อยเกิดขึ้น ต่อไปความอร่อยอร่อยนั้นก็จางลงกำลังจะอิ่มนั่นคือมันชราความอร่อยมันชราลงแล้ว พอมันอิ่มปั๊บความอร่อยอร่อย กลืนผ่านลำคอไปความอร่อยอร่อยและความอิ่มนั้นมันอิ่มแล้วความอร่อยอร่อยก็หายไป ขณะที่กลืนผ่านลำคอความอร่อยอร่อยก็หายไปนั่นเรียกว่ามันตาย ชรามรณะก็เกิดขึ้นในขณะนั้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 นในขณะกินข้าวเนี่ย แต่เรามองไม่เห็นเลย อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็มีชราพอใจเกิดขึ้น นั่นเรียกว่า ชราเกิดขึ้นแล้วชาติเกิดขึ้นแล้วชราก็จะมี พอใจเกิดขึ้นนั่นชาติเกิดขึ้นแล้วพอความพอใจจางไปความอิ่มความอร่อยอร่อยจางไปนั่นเรียกว่ามันชรา พอหายไปมันก็ตายเนี่ย พอใจมากๆความพอใจก็ลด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 ลงลดลงอีกหน่อยก็หมด บางคนลูกตายผัวตายร้องห่มร้องไห้เหมือนจะกระโดดเข้ากองไฟนั่นชาติ ชาติที่เกิดขึ้นในใจว่าเราเป็นผู้ทุกข์ผู้อยากผู้โศกเศร้ารำพึงรำพันโชควาสนาชะตากรรมโหดร้ายแก่เราเกิดในชาติ เกิดขึ้นแล้ว เกิดความโศกความเศร้าในภาวะอันนี้เกิดตัวเราเป็นผู้ทุกข์ตัวเราเป็นผู้สูญเสียตัวเราเป็นผู้ล้มละลายพลัดพราก ความทุกข์อันนี้เกิดขึ้นเต็มที่เรียกว่าชาติชาติทุกข์ ความทุกข์เกิดขึ้นต่อมาความทุกข์นี้ก็ชราอีกหน่อยก็ลืมไปลืมไปอีกหน่อยน้ำตาเหือดแห้งนวลแป้งก็มาแทนใช่ไหม ตายแล้วความทุกข์นั้นมันตายแล้วความทุกข์มันชราลงมันจางลงอีกหน่อยก็หมดไปเรียกว่าความทุกข์มันตาย อารมณ์นั่นก็ตายไปแล้วเกิดใหม่แล้วทีนี้เกิดเป็นสาวขึ้นมาแทนแล้ว <laughs> เห็นในบ้านอาตมาเนี่ยคนหนึ่งนะ ผัวแกตายไป ชาวบ้านได้ดึงไว้ก็ไม่ฟัง เวลาเผาแกจะวิ่งเข้ากองไฟ เขิดหอดผัวข่อยเด้โอ้ยพอปักหลาเอ้ยมาเอาข่อยไปนำแนวสัตว์ สิเลนเข้ากองไฟได้เล่าดินขวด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  อยู่ในขีดดินขี่หญ้าวิ่งก็ไปหากองไฟชาวบ้านก็ดึงเอาไว้ นี่คือความทุกข์มันเกิด บ่ทันดนนะบ่ทันได้แจกเข่าซ้ำนาหาผัวน่ะนะ เฒ่าแล้วความเกิดหอดผัวน่ะมันเฒ่า ตายพร้อมบ้านในความเกิดหอดหายไปเอาผัวใหม่ปั๊บ ได้ลูกใหม่แล้วสองคนยังบ่ทันได้แจกเข่า <laughs> โอ้ย เบิ่งไงเบิ่งข้างๆได้ทีนะ นี่ได้ลูกคนที่สามจึงได้แจกเข่านำคน ไปไสล่ะ อันสิแลนเขากองไฟนั่นมันชรามันมรณะมันโศกะปริเทวะโอ้มันเร็วมากนะกระแสปฏิจจสมุปบาทนี่เร็วเอามากๆเลย เพราะฉะนั้นกระแสปฏิจจสมุปปนธรรมนี้ถ้าอธิบายข้ามภพข้ามชาติดับทุกข์ได้ยากมากเลย ฟังให้ดี พระพุทธเจ้าจึงว่าการที่สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งประกาศว่าการดับภพสิ้นชาติไม่ได้ในชาตินี้ขณะนี้ นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของเธอ การที่สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งประกาศว่าการดับภพสิ้นชาติ ค่อยเป็นค่อยไปจนถึงนิพพานนั่นมันต้องค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับเป็นการสั่งสมบุญญาบารมีไปโดยลำดับ ก็ไม่เป็นความผิดของเธอ ผู้ที่กล่าวว่าชาตินี้ไปสู่ชาติหน้าต่อไปค่อยสร้างบารมีไปการที่เธอจะได้ไปสู่เทวโลกสู่สุคติสู่สวรรค์ ด้วยคุณงามความดีที่เธอสั่งสมที่เธออบรมที่เธอกระทำก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ผู้ที่ประกาศว่าการดับภพสิ้นชาติมีในขณะนี้เดียวนี้ชาตินี้โดยการกระทำเดียวนี้โดยการที่มีสติปัญญาการที่เธอจะกระทำอวิชชาให้สิ้นไป การปรากฏชัดของวิชาการสลายลงแห่งอาสวะทั้งหลายบรรลุสันติบททำความทุกข์ให้สิ้นไปในชีวิตนี้ ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปการที่เธอจะได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยการกระทำคุณงามความดีในเทวโลกในพรหมโลกก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ไม่ผิด แต่การที่ผู้ใดผู้หนึ่งสมณพราหมณ์ที่บอกว่าเอามันเดี๋ยวนี้ชาตินี้ดับภพสิ้นชาติโดยการมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่ มันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้อาสวะทั้งหลายสิ้นไปบรรลุสันติบท ทำความทุกข์ให้สิ้นไปข้ามภพข้ามชาติไปเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วท่านก็กล่าวถึงบทสรุปอีกว่าผู้ที่มีวาทะว่าค่อยเป็นค่อยไปชาติหน้าชาติต่อต่อไปสร้างบารมีต่อต่อไปนั้นใกล้ต่อความยึดมั่นถือมั่น ใกล้ต่อความหมกมุ่นสยบใกล้ต่อความเพลิดเพลินยินดีแต่ยังไกลฝั่งแห่งนิพพานออกไปเผลอๆยิ่งไกลออกไปอีกเพราะมันจะไปติด เราจะเอาอย่างไร